ตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงของพิธีของเราอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับพิธีลงนามถวายพระพรนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะแน่นอนนะคะทุกท่านคะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อช่วงครู่นี้เองนะคะว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ประสงค์นิกรชาวไทยของเราจะได้ร่วมกันค่ะถวายพระพรและก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินของเรานะคะและตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วล่ะค่ะทุกท่านคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญนะคะสำหรับท่านประธานในพิธีของเราค่ะท่านบุญธรรมศรีขมูลรองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกค่ะเข้าสู่การจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญค่ะ ในการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆเพื่อแม่ของเรากันไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของแผ่นดินหรือว่าคุณแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามานะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะบริเวณด้านข้างศาลาอเนกประสงค์ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงของการทำบุญตักบาตรเนื่องในมหามงคลแบบนี้นะคะอย่างที่บอกทุกท่านค่ะว่าวันนี้เป็นในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะและเดี๋ยวในช่วงเย็นๆค่ะช่วงเย็นเราก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีพิธีต่อเนื่องนะคะสำหรับพิธีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถต้องบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชกรณียกิจอันเปี่ยมไปด้วยเมตตาต่ออาณาประชาราษฎร์นะคะด้วยพระราชกรณียกิจต่างๆที่ทรงปฏิบัติต่อเนื่องกันมาอันเป็นพระเมตตาบารมีอย่างหาที่สุดไม่ได้และแน่นอนค่ะสำหรับเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าของพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไว้ความว่าสอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลางทำทุกอย่างพอดีมีเหตุผลประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตนย่อมได้คนดีพอต่อบ้านเมืองค่ะนี่คือ